สี่หุ้นสวิงกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าทีมข่าวของหุ้นไซมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้น สวิงในหลายตัวถือว่ามีความโดดเด่นและน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ โอ อาร์ นะครับราคาหุ้นวันนี้ โอ อาร์ ปิดที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนะครับ พี พี Prime นะหรือว่า พี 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 เอ็ม นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่สามสิบสี่สตางค์นะเพิ่มขึ้นสามสตางค์คิดเป็น เก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับคือตัวของ Advanced Connection นะ Corporation หรือว่า เอ ซี ซี นั่นเองนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่หนึ่งบาทสามสิบเจ็ดสตางค์เพิ่มขึ้นเก้าสตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นั่นก็คือ All Inspire นะครับวันนี้ราคาหุ้น All Inspire ปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสองตังค์เพิ่มขึ้นสิบเจ็ดสตางค์คิดเป็น สิบจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นจะมีการเกาะติดหน้ากระดานนะหรือมีความโดดเด่นก็ถือว่ามานำเสนอเล่าสู่กันฟังในส่วนของการตัดสินใจการลงทุนนะครับนักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังรายการก็ต้องไปศึกษานะครับดูเรื่องของเส้นกราฟนะดูแนวรับแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจนะครับในสำหรับในการเทรดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิง